ปีเตอร์เช ทนายความสิทธิมนุษยชน อเมริกันของพระอาจารย์ยันตะได้กล่าวหลังจากที่ศาลได้ประกาศคำพิพากษาแล้วว่า พระอาจารย์ยันตะได้ชัยชนะอันยิ่งใหญ่ในศาลสถิตยุติธรรมของประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นไปด้วยความยุติธรรมและไม่เข้าข้างใคร เจ้าหน้าที่รัฐบาลไทยที่พยายามจะทำลายพระอาจารย์ยันตะควรจะได้รับการพิจารณาโทษต่อหน้าศาลไทยถึงความผิดที่พวกเขาได้กระทำ การกระทำของพวกเขานำความอัปยศอดสูมาสู่ประเทศไทย พวกเขาทำให้ภาพพจน์ของประเทศไทยนั้นเสียหายในสายตาของชาวอเมริกันและประชาชนทั่วโลกที่ทราบการกระทำที่ชั่วร้ายของพวกเขาเหล่านั้น พระอาจารย์ยันตะเป็นบุคคลแห่งสันติและเมตตา ท่านควรได้รับการสรรเสริญที่กล้ากล่าวถึงความไม่เป็นธรรมในสังคมอย่างตรงไปตรงมา มิใช่การถูกกำจัดกลั่นแกล้งดังที่เป็นมา